สวัสดีพี่ๆที่ติดตามช่องโอ้เชียงรากนะครับผมแล้ววันนี้ผมโอ้เชียงรากนะครับผมพาพี่ๆมาเที่ยว นอกจังหวัดปทุมนะครับผมวันนี้เราเข้ามากรุงเทพนะฮะ วันนี้ผมมาทำธุระที่ วัชรพลนะผมแล้วก็ ตอนเช้านี้ก็มีตลาดเช้านะผมที่แถววัชรพลนะผมเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปเดินชมบรรยากาศนะตลาดเช้านะผมพร้อมกับตามหาแผงพระเครื่องนะผมว่าวันนี้เราจะเจอแผงพระเครื่องมาที่ตลาดเช้า วัชรพลครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับผมไป สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องโอ้เชียงรากนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาด แถววัชรพลนะครับเป็นตลาดเช้าๆนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหาแผงพระเครื่องนะครับผม จะมีแผงพระเครื่องไหมครับผมที่ตลาดเช้าวัชรพลนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับผม ตอนนี้น่าจะ9 โมงเช้านะครับผม มาสายนะ แม่ค้ากำลังเก็บร้านนะ แต่ก็ยังมีความคึกคักอยู่นะครับผมวันนี้ และตอนนี้เราเจอเป้าหมายร้านแรกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับว่าพี่เขามี พระอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองส่องกันดูครับผมกับร้านพี่นะที่ตลาดเช้า วัชรพลนะฮะ โอเคเราเจอร้านแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านนึงนะจะมีอีกไหม ที่นี่ก็ยังมีของมือสองนะครับผมแต่ก็ ยังถือว่าน้อยนะครับผมเพราะว่าวันที่ผมมาวันอาทิตย์นั้นจะเยอะกว่านี้นะครับผมทั้งแผงพระทั้ง ของมือสองนะครับผมวันนี้วันเสาร์ก็จะดูบางตาไปหน่อยนะครับผมก็จะมี ของกินนะเยอะหน่อยนะวันนี้นะวันเสาร์ วันนี้เราคงเจอแค่2แผงนะครับผมเป็นตลาดชาวบ้านนะครับผม ไม่ใช่สนามพระวันนี้พระออกนอกสถานที่นะฮะแผงพระเลยน้อยไปหน่อยนะฮะ ส่วนมากจะเป็น ของทานนะครับผมวันนี้ ของกินเยอะมากนะผมตลาดนี้นะครับ โอเคนะครับผมคงสุดตลาดแล้วนะครับผมไม่มีนะครับวันนี้เจอ แค่2แผงนะฮะ แผงพระเรา ครับผมแล้ววันนี้คงจะจบ คลิปด้วยนะครับผม โจ๊กนะฮะกับปลาตั้งโกนะฮะวันนี้ไม่ได้พระนะผมวันนี้แผงพระน้อยมากนะฮะแต่ปกติผมจะมาในวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์ ก็แผงพระก็จะเยอะกว่านี้นะฮะแล้วของมือสองก็จะเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเยอะไม่มากนะผมก็เป็นตลาดนะฮะตลาดเช้าธรรมดาไม่ใช่ สนามพระนะคงไม่เยอะเท่าสนามพระนะฮะ สำหรับนะฮะคลิปนี้ก็คงต้องลากันด้วยโจ๊กกับปลาตั้งโกนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอเชียงรากนะฮะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมว่าผมจะพาพี่ๆไป ส่องพระที่ไหนนะผมพาไปหาเกจิอาจารย์ท่านใดหรือวัดใดนะผมก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมโอเชียงรากขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ